สวัสดีค่ะ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้ค่ะจะพามาดูกับเครื่องโรยเมล็ดค่ะ เป็นของยี่ห้อ SUZUTEC นะคะ ไฟตัวนี้เป็นไฟ110ค่ะ เป็นแบบ2ช่องโรยด้านนี้นะคะ จะเอาไว้สำหรับใส่เมล็ดนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นสำหรับช่องใส่ดิน ตัวนี้จะเป็นลูกกลิ้งลำเลียงถ่านนะคะ ตอนนี้เราเปิดเครื่องไว้อยู่ ก็จะลำเลียงถ่านเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะ เนี่ยค่ะทำงานอยู่ก็คือจะปล่อยเมล็ดลงมาทางด้านล่าง ส่วนอันนี้เป็นช่องน้ำนะคะ แล้วก็จะ เลื่อนมาทางช่องนี้ เป็นช่องดินกลบแล้วก็จะส่งไปทางนี้นะคะ เรื่อยๆ การทำงานเบื้องต้นนะคะ ด้านนี้เป็นปุ่มเปิดปิด โอเค ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ